สวัสดีครับพี่สามบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ้าวดำครับพี่น้อง
เห็ดออกเด้อพี่น้อง
มาครับ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องเห็ดออกค่ะเก็บต่อพี่น้องกระสาที่สองเด้อค่ะกระสาที่สองค่ะนี่แหละคูนี่
รอน้ำคูไปสิ
คูหมานพี่น้องคือเบิ้งค่ะ คือเบิ้งเอานั่นเห็นปะค่ะ อันนี้คือเห็ดออกเด้อค่ะพี่น้อง เบิ้งค่ะ เก็บมาได้พี่เด้อเถอะเถอะ น้องเห็ดออกนี่ค่ะ นะ
โอ้นี่หัวก้อนเนาะ
ดูพี่น้องนี่ออกก่อนแต่ว่างามงามสุดๆมาสำนี่แหละได้หลายพร้อม พูนา ตึ๊บ ตึ๊บเอาแหกมันกับตากันคันทั้งแหกมาเนาะสิได้เฮงเฮงค่ะนี่ ตาไม่ละค่ะเนี่ย ตาหน่วยไม่แล้ว อืมบ่เป็นโอ้ อืม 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 แบบนี้เลย พี่น้อง กำลังงามค่ะนี่แหละรู้สึกมากแบบนี้แหละ กลายไปเลยดิเนี่ยเนาะเธอเนาะ
ไป เนี่ย
หัวตะหอดรถเด้อพี่น้องเด้อ นะ อืมอืม ดอกบางงามปะตัวนี้ พูดนะ ดูพี่น้อง อืม
เออ
ว่าเห็ดบะหมี่สั่น เสือในหูดำเนี่ยบ่ได้จังว่าพี่น้องเสริมแล้วมันใจจังว่าเสริมต้อง เบิ้งละเบิ้งอีกเบิ้งละเบิ้งอีกหาเห็ดนะ ในหูดำว่าไปไปไปบ่มีละสั่นเราเบิ้งละสั่นเนี่ย ดูค่ะ เป็นการตอกย้ำเราให้เราเทื่อไหนเราเบิ้งคักๆอืม อืม อืม
ดีครับ
หาเบื้องต้นอะไรเกือบเหยียบมึงดูค่ะว้าย โอ้
มามาปุ่นเสือ
ดูพี่น้อง
โอ้
กึนบักง่ายอย่างนี้
นี่เสือ
โชคดี โชคดีคักแน่ เพิ่นเดินว่าเอ้าเห็ดคือออกงานนี่สั่น
เพิ่นก็ว่าทุกปีอยู่เพิ่นบอกลงมาเก็บอะไรเพิ่น
บอกเลยท่านมาตัวไปมาตัวได้แต่ว่าโชคดีเด้อ
เออเขาอยู่
อันเฮาไปหาบ่มีล่ะสั่น มึงดูบัดนี้พี่น้องยุบบ่ได้ยุหกเลยดิเนาะเธอเนาะ
เป็นแปลนถนน
เกือบเน่าค่ะอืมพูดนะ
อืม
มาหาเราเด้อพี่น้องยุทธงใดก็ได้เด้อค่ะ
เขาจะหาได้ครับ
ขอจะหาได้เอาเลย มีกกยุค้าน่ะพี่น้องบ่แม่นแตะหมู่บ้านสะเสริมเด้อค่ะลองเบิ่งที่ประเทศน้าปังน่ะไปเลยเนาะเธอเนาะ เบิ่งเหงานี่ดูพี่น้อง ค้าหยาอืม
อืมแข็งแข็ง
ดูพี่น้องแข็งๆอยู่ค่ะเอาเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย เตะใส่เกลือเตะเกลือละล่างบ่ค่ะขาวจั๊วแข็งกึดอีก
ไป
อืม ไปพี่น้องตะโดนแล้วพี่น้องดูปุ่นน่ะเงานึงน่ะปุ่นน่ะ
โอ้ยหิมเบิดครับ
อืมนอเถอะเนาะนั่นได้อยู่ เลยนี่นี่ได้อยู่
นี่ไฟเต้น
โอ้เละแล้วนี่
เละนี่
อืมดอกนี้ได้อยู่นี่ค่ะ
นี่นี่เสือดอกนึงใหญ่ยาวมาเลย
โอ้พี่น้อง ดูค่ะ หางนี่ออกตะโดนนั่นส่วนนี้ เฮ้ย ได้เด้อค่ะท่านนี่
นี่
ได้เด้อพี่น้องก็ต้องงานครับอันนั้นเลยเนี่ยค่ะ
แข็งตึก
พุ่นน่ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะอันใดตุ้มเตะเอากับบ้าเอาปาดมาเบิ่งก่อน นี่เอาออกข้างสิได้ อยู่ มันออกก่อนเนาะ
อืมไปครับ
สั้นสั้นอีกแล้วสั้นอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าไปพุ่นหกเจ็ด
ใหญ่ครับ โอ้มูนี่ไง
ตาหนึ่งอ่ะ มาเลยพี่น้อง มาเลยค่ะ ตาหนึ่งพี่น้อง
นี่นี่
หนึ่ง สอง สาม
อืม
ไปพี่น้อง
นี่นี่นี่ พี่ออก นี่งาม
งามเลยจุน นี่เตอจนแหกมาจำนี่
อืม
<laughs>
นี่ครับใหญ่ยาวไปอีกครับนี่ เห็นไหมครับ
ใหญ่มาเลยเด้อค่ะ
เออคุณ
พูนพี่น้องพูน
คุณครับหัวแรงไรครับคุณ
เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งไป อยากให้มีรองน้ำแบบนี้เหมือนเนาะเถอะเนาะ
เนี่ยไอ้
มาค่ะ
นอนมึงเอาเนี่ยพอดีพอดีพอดี
พี่น้องมึงเหงานี่
แข็งติ๊ก
แข็งเป๊ะเอาเลยเด้อค่ะ ต้องย่านเป็น นั่นเลยเนี่ย
คุณ
แสบ โอ้
อืมเห็นป่ะกลุ่มหนึ่งอยู่ไหน นี่
นี่เหลืออีกบัดเหรอ
เดี๋ยวยกกีดินขึ้น
ฮะ
อืม
อืมโอ้อีหลี แสดงว่ายุคก่อนขี้ไทยกับศิลาอยู่ดิเนี่ย มันออกก้อนเนาะเถอะเนาะ
แม่น
มันออกก้อนเนี่ย น่ะ
โอ้ย
รู้พี่น้อง ออกพี่น้องดอกนุ่มกับมีดอกแก้กับมีคือกันละเอ้าไปดอกแก้กับมีดอกนุ่มกับมีคือกันละเนาะพี่น้อง นี่ นี่ คาสิโศกดี อืมนะคะ ว้าวกำลังสวยเนี่ยซ้ำเนี่ย
น้องหินอะไร
แข็งกึดแข็งกึด กูนะพี่น้อง แข็งกึดค่ะ
นี่ดอกหนึง
งามงาม โอ้ นี่แหละเพิ่นมัก เพิ่นมักหลายนี่เนี่ย
ไป
ดอกพี่น้อง ปึ๊บ เกิดทั้งห้างกับย่าเนาะงามเนี่ยแบบนี้พระทันเนาะเธอเนาะแต่ว่าเสียหายเลยเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะงามงาม
งาม
กูนะยังแข็งดี เอาลงไปเอา อืม สวยงามค่ะพี่น้อง
ไปครับ
กูนะ กูนะค่ะงามงามพี่น้อง มันจะออกค่ะ
อืมใหญ่ยาวมานี่
ดอกน้อยเขาไม่ต้องเอาเนาะเก็บไว้ค่ะ
นี่ดอก
กูนะงามอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นออกห้างซื่อๆเขากลับไปอันนี้เอาค่ะเท่ามด
เข้าแล้ว
เปื่อยมดจ้ะ
แสดงว่าออกโดนแล้ว
ออกโดดแล้วเนาะ
น้ำมันอึดเด้
จ้าน้ำบ่อึดอยู่ร่องหนนะ เสียดายนะ เต็มป้าหญ้าอยู่ตาอันเปื่อยหมดจ้า มึงดูค่ะพี่น้องจิ้มแน่นแต่เธอมึงดูค่ะกำลังเกิดใหม่อยู่เนาะค่ะ
อืม
พอตามันบอกว่าเจ้าของอันนะเป็นกระใจดีเด้อค่ะบอกว่ามาเบิ้งสนนี่น้ำเดิน ปีที่แล้วมันเคยออกสั่นแล้วก็เลยค่ะ พุ่นน่ะ ดูพี่น้อง ไปค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยว
นี่น้อยอยู่ค่ะ โอ้รุ่นเก่ากับหมี
เปื่อยหิมนะ
รุ่นเก่าส่วงบนบ้านเขาพุ่นละเนี่ยค่ะเปื่อยหมดล่ะ
นี่อันนึงยิงปลายมีดนะ
เนาะ
โอ้ แบบนี้ ไปครับเลาะไปเรื่อยๆครับ
เลาะไปแล้วพี่น้องเขาบ้าง เขาไม่เห็น ต้นนี้หกหลาย
ไปครับเลาะไปเรื่อย เกิดปะ เกิดอยู่ไหน
กำลังงาม ดูพี่น้อง ดิ มามอน้ำตัวเองเลยค่ะ
อืม
โอ้ สอนเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเก็บแล้วก็สิกลับบ้านแล้วค่ะมื้ออื่นก็สิมาสู่ต่ออีกเด้อค่ะช่วงนี้กำลังมารถเนี่ยกลายไปสามสี่มื้อนี้ เถา คำว่าล้ออีกเป็นอาทิตย์ไปเนี่ยค่ะก็จะเกิดไม่อีกค่ะ
นี่
ได้เกิดเหยียบเห็ดพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกงามๆนะค่ะคุณนะดูค่ะคุณนะคุณนะ
อืม
ลามไปอีกค่ะเก็บก่อนนะพี่น้อง เกิดอยู่ใต้น้ำคักแน่งามๆค่ะคุณนะ โอ้ กำลังงามค่ะน้ำประทันเป็นเถ่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม อืม
อืม
ใจหลังมัน
นี่
เดี๋ยวมาแวบๆ ไม่สิได้กลับคืนไปได้ปะนะคะ มันอย่างโรยโรยโรยมาว่ามันหก พี่น้องพี่น้อง
มีไปหาพี่เอาครับ
นี่เอาค่ะ อยากอยากกินก็ต้องหามาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สมันซ้อนนี่ค่ะ มันค่ะคุณนะกำลังงามงาม อืม อืม มีต้นเดียวพี่น้อง มีต้นเดียวก็เกิดต้นเดียว ในระดับมือพลังละค่ะแล้วเงียบละ
ไปครับพี่น้องไล่ครับ
ดูค่ะ คุณนะ ต้องเกิดอยู่ตำรุ่นนี้แหละค่อยสิเด
นี่ครับ
คุณนะ เห็นพี่น้องสองดอกค่ะ ดูพี่น้องออกห่างๆแต่ว่าก็ออกงามค่ะนอกเธอนอกคุณนะ
นี่
การสลับเตา คุณพี่น้อง เพิ่นก็อยากเกิดอยากเกิดดิพี่น้องเออ
นี่พี่น้อง
น่ะ ดูค่ะเห็ดสองดอกคนนี้เนี่ย คุณน่ะ ดูค่ะ
ไปครับ
งามงามเบิ่งผลงานเขา สิเลาะ
นี่ครับ
เลาะไปต่อค่ะหิวเข่าวกับหิวแล้วล่ะแต่ว่ากัน
ไปครับเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
นี่พาหาเห็ดมดมือค่ะ เพราะว่าเห็ดออกหลาย เนี่ยเลาะไปมันสิเราเด้อเนี่ยพี่น้องน้ำหลายๆเห็นว่าค่ะน้ำย่อยน้ำหลายๆนี่นี่เด้ <laughs> น้ำย่อยน้ำหลายๆเนี่ยมีทางออก ขานี่ เต้นกันนะพี่น้องหาค่ะ
ครับ
อือ อือว้ายหนึ่ง กำลังงาม โอ้อยู่ในหูอีกหลายดอก สองสาม สี่ ฮะ
นี่
พี่น้องอีก โอ้โหกันให้ไงค่ะ อืม อืม ดูพี่น้อง
อืมตรงนี้งาม
ดูค่ะพูดา
อืมนี่เถอะ
โอ้นั่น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 
หญ้าปกอยู่
อยู่ในนี่อีกนั่นเห็นบ้าง เอ้ยกำลังจะออกอีกเถอะเป็นเสือเป็นเสือเต็มอยู่
อืม นี่ครับพี่น้องใหญ่ยาวมาเลย
ไหลมาเลยเด้อพี่น้อง โอ้ยอยู่ในนี่อีกแล้วเนี่ย
เอาละ
ฮะ
อือ
โอ้โอ้โอ้ ตกหู โอ้หลายหลายเถอะเอายังมาขีบเอา
อืม
งามป่ะเนาะมึงดูขาน่ะ
งาม
นั่งก็ได้พี่น้อง พลังเริ่มหน่อยลงหน่อยลงละเขาเศร้าเขาเที่ยงยังไม่ได้กินเลยพี่น้อง เห็ดมัดมือละมือนี่ปุ่นน่ะ
อืม
งามนี่ไปต่อค่ะ
นี่อีกดอกนึงนะดอกบางงาม
ไหนเอา ก็เห็นนี่เนี่ยโอ้
ดอกนี้งาม
ดูพี่น้องงามป่ะปุ่นน่ะเบิ่งค่ะ
นี่
ดูค่ะ
ทองตายอีกแล้ว
สิเต็มอีกละ งามนี่คือต้นไม้เมืองนอกนี่เถอะ
ดอก ดอกจานนะพี่น้อง
เถอะ
เลาะไปเรื่อยๆครับ ขาลอยแล้วนะครับ
ขาลอยละ ย่างไปสิบสาวกิโลแล้วพี่น้องมื้อนี้น่ะโอ้คือต้นดอกไม้เมืองนอกป่ะป้า
<laughs> ไปครับ
ไปพี่น้องกลับบ้านกันค่ะ ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะบายล่ะไปค่ะ
หอดแล้วครับพี่น้อง
หอดแล้วพี่น้องไปครับไปซ้อมเห็ดกันค่ะซ้อมเห็ดไปขายพี่น้อง
ไปครับนี่ โอ้เต็มเตียง
เบิ่งดูพี่น้องสีซ้อมแตะดอกงามๆค่ะสีดอกซ้อมดอกงามๆไปขายนะพี่น้อง ซ้อมดอกงามๆไปขายเลยสิล่างให้เพิ่นเรียบร้อยให้เพิ่นพร้อมต้มเลยค่ะไม่ต้องไปล่างอีกเลย ก็เสริมสีซ้อมไปขายก่อนเพราะว่าสิเอาซุ้มบานๆนี่ไว้แกงค่ะมื้อนี้บ่ค่อยได้ดอกเทาหรอกเนาะเธอเนาะ
แม่ครับ
มีบ่กี่ดอกค่ะดอกเทานะ
ที่แข็งๆอยู่เนี่ย
เราขาแบบนี้แล้วค่ะเราขาดีๆแล้วสิล่างให้เพิ่นดีๆเลย นี่ เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เอาไปขายซุ้มน้อยๆนี่ซุ้มเป็นกีนี่น้ำหนักมันดีเขาก็ขายแล้วเพิ่นจะสิมัก
ไปครับไปตั้งก่อน อ้าว
มาเด้อค่ะพี่น้องเลือกเห็ดซอยกันก่อนค่ะ สิซ้อมเห็ดซอยกัน
ครับ
ซ้อมเห็ดซอยกัน
เออต้องค่อยไปย้ายย้ำเลย
อืม
มันมีชิ้นนี้ป่ะ
มีดหน่อยเธอค่อยซ้อมดีมีดหนาซ้อมบ่ดี มีดหน่อย ดอกบานเสียใบต้มค่ะ
อยากมาหลายตอน
เอาดอกแข็งๆ อืม ดอกแข็งๆนะเธอ
นี่
อืม ขันบานเนี่ยแข็งๆเก่าโลด แต่ตรงนี้ไงเขาไม่ต้องเอาหรอกเพิ่นสิตกแต่งแบบนี้ก็สร้างดอกเดียวมันก็สิได้หลายขีดแล้ว เจ๊นี่เองหลายดอกหักสูงบ่งามที่ดอกหักของเธอ ตกปุ๊บเป็นดอกหักตัวที่ขานี่นะ เข่ากระจนบ่หิวนะพี่น้องมึงเรื่องจากโมงแล้วพวก
คืออันนี้บ่มีประโยชน์ละ
เข่ากระจนบ่หิว
บ่ให้เพิ่นต้องเฮ็ดมันได้เฮ็ดตามต้องต้องมัน
ปานนี้มันรู้สึกว่ายางบ่ไหวเป็นนั่นเถอะเนาะ
ย่างว่าไหมทำคาสิช่วยเลย
ขาลอยค่ะก็จะไปต้ออีกนะยางบ่ไหว
อืมอันได้เฮ็ดแล้ว
เหลาเอาเด้อ
ต่อเด้ อืม
นี่มันล่างอะไรอยู่ดอก
ส่วนละยังเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ
ส่วนพักเนาะ ท่วมอีกแล้ว
ไข่หมดแดงไข่ตึงอะไรกัน
ทำไมใครตึงมาอีก
มันผู้ใดมาบ่ รถผู้ใดมาจะ
จังน้อยนะนั่นไปนะค่ะ
ไปหาแง่ไข่แดงจักหน่อยบัดนี้ครับ
จังน้อยไงไข่มดแดง <laughs>
มีแล้ว
เริ่มมีละ
อืม
เสียนเพิ่นก็เริ่มออกเลยดิล่ะ
เสียงเสียมเลย
เสียนเสริมนี่บ่บ่เสียนปานใดดอกพี่น้องกับไข่มดแดงน่ะ ก็เสริมบ่เสียนปานใดค่ะ
เราหมดตอดที่
ไปถามเพิ่นแล้วผู้เพิ่นว่าเสียนกะเพิ่นก็ถือมดตอนคือกัน ว่ามีผู้ใดเสียนดอกพี่น้องเพิ่นว่า ดอกมันสิบ่ได้สามดอกนึงบ่นะเธอ
ตอนตอน
ปานเฮ็ดเพิงถามเนาะพุ่นน่ะ
ตอนแห้งจังวะ
ถามเนี่ย ที่เปิด
เฮ็ดจัง
มึงดูพุ่นน่ะ
ถามเนี่ย
โอ้
โอ
จะดอกงามๆไปสอนได้ที่
้
กำลังเกิดนะเนี่ยกำลังเกิด
อ่า
กำลังงามกำลังเกิด อ่า
เกิดกำลังงามพี่น้อง
สอนตอน
หลังกล้องคนกะกรีด <laughs> หลังกล้องกะกรีด
ทำนั้นพวกเซ็ตก่อนมากมากเลยนะ
จ้ะ
ถ้ากันปุ่มมือพวกคนนี้นะ
อืม
ของมันบ่ได้
มามา โอ้อะไรก็ซื้อ
อยากกินอยุบันในบ่สะอ่อนห่ออยากขายพี่น้องพี่น้องเนาะ
มันบ่เห็นอย่างอื่นคนบ่มักปันเฮ็ดอันนี้
แม่น แม่น ไปกินสองสามเที่ยเลย
โอ้ลืมบอกเธอเนาะเธอเนาะ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดอันนี้ไปขายให้ลูก
ซ่อมไปพร้อมกันจังสี่สักกะไข
ไปเอาอยู่นี้
เฮ็ด
ได้
อันซ่อมไปพร้อมกันละอันอันนึงน่ะโยนเข่าอันนึงเนาะอันนี้ก็เนาะเธอเนาะหยุดไว้หน้าไม่เน็ตไผ
เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอินเฮ็ด
นั่นแกงแล้วก็ไปให้น้าเค็มให้น้าน้อย
มันค่อยบ่ปนกัน ซ่อมดอกบานไปน้ำค่ะมึงดูค่ะยังแข็งอยู่เด้เนี่ยพี่น้อง
ตากแห้งไปของเฮา
แข็งแข็ง
ดอกใหญ่สิสิบ้าไปขายย้อนว่าอย่างที่พี่น้องอัน สร้างสามดอกมันก็สิได้ราคาแล้วเนี่ย เสียไว้เกียงขาย
ทีนี้
ดอกน้อยเอายุดเขาอันนี้ยังแข็งบ้า เอาแข็งเลย
โอ้ ใหญ่ดีดอกนี่
นี่เสียวอยู่ มือนี่เอาดอกสดไปลองเบิ่งดูพี่น้อง
บอกว่าไม่ไปส่งให้เอเลนไปนอน
อืม ดอกสดไปลองเบิ่งดูหน่อยเถอะเนาะ มันเสียนั่นบ้าง
ต้องไปเอเลนมาเดี๋ยว
เพิ่งออกน้ำ อืม อืมงามนี่เนาะพี่น้องเนาะ หารายได้ก่อนค่ะสมไปกับเมิดมือเมิดเว้นบ้ามือนี้น่ะ
อืมแข็งดี
น่ะ
เอาตัวเลย เอาตัวมันเลยมันแดดต้องมีสิ
ที่แกงก็ได้หลาย
ตะเก่งก็ได้ลายละ
กินดอกตู้เลย
นี่
เจ้าก็
หายได้นะคะซ้ำนี่ นี่ หายเลยนี่ซ้ำนี่อืม นี่ซ้ำนี่ ดอกแก่นๆเนี่ยมาเลยเถอะเธอ คันดอกแก่นๆใหญ่เอาไว้พี่เลย
สองร้อย
อืม
สองร้อยสี่สิบเอามา
แยกออกด้วยล่ะว่าเขาไปพุ่นเลย นี่ซ้ำนี่เอาอยู่ ซ้ำนี่เอาอยู่
เรียนลูกเรียน
นี่พี่น้อง
ไป
ตอนซ้อนค่ะ ขากับแก้นตึ๊บปื๊ดดีอยู่หน่อยแล้วนะ แยกออกซะเนี่ย
ใส่กับลูก
มืออื่นคอยเสียนแบ่งโซนกันค่ะ สิให้น้องไปเก็บอยู่ดอกยามันเทา เขาสิไปอีกหมู่บ้านนึงเนาะเถอะเนาะ
เดี๋ยวเห็นเนาะ
เขาสิไปหา เขาสิไปหาอีกหมู่บ้านนึง มืออื่นเขาสิไปหาอีกหมู่บ้านนึง
สะออนก็ได้ซะสะออนแล้วเนี่ย
บอที่เขาไปเขาก็ไม่ไปงานเนาะจะไปคูนั่นเขาไปคูนี่มันบ้าเออ
อันนี้ยาง อันนี้เป็นน้ำก้นกันยางครู
อันนี้ย่างพูดอ้อมประเทศค่ะ
ไปทั่วทีปนี่ล่ะ
ค่ะคลิปนี้จะเสริมกับสิไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจนำได้พี่น้องสิล่างเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิพาพี่น้องเอาไปขายเนาะค่ะเนี่ยค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำได้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดคักหลายมือเนี่ยค่ะ